แย่งการครอบครองปรปักษ์ที่ดินกันถูกอีกฝ่ายแจ้งจับฐานบุกรุกทำให้เสียทรัพย์มันมีความผิดจริงเหรอก็ถือเป็นไม้เบื่อไม้เมานะฮะในการที่แย่งชิงที่ดินกันอีกฝ่ายก็พยายามที่จะเข้าไปครอบครองที่ดินซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบในข้อกฎหมายในส่วนของการแย่งการครอบครองแต่ในขณะเดียวกันระหว่างที่พยายามต่างฝ่ายต่างเข้าแย่งการครอบครองและมีการเข้าลื้อต้นไม้ลื้อรั้วกันจะถูกอีกฝ่ายแจ้งจับนะฮะข้อหาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์จึงเกิดปัญหาตามมาว่าพี่อานนท์ผมผิดด้วยเหรอผมบุกรุกเหรอผมทำให้เสียทรัพย์ได้เหรอพี่อย่างนี้มีความผิดได้เหรอไหนว่าอยู่ระหว่างการแย่งการเป็นเจ้าของ ซึ่งในเรื่องนี้นะฮะก็มีโทรสอบถามพี่อานนท์กันเข้ามาเยอะเลย ถ้าจะถามว่าในส่วนของการบุกรุกนะฮะทำให้เสียทรัพย์ตรงนี้เราก็ต้องมาดูในส่วนของแต่ละข้อหานะฮะว่าในระหว่างการที่เรามีการแย่งชิงที่ดินกันจริงล่ะมาตรา 1382 นะฮะผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าอยู่ครบ10 ปีผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์นั่นก็คือกรณีว่าผู้ใดเข้าครอบครองทำประโยชน์นะฮะโดยสงบเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของศาลจะนับระยะเวลานะฮะตั้งแต่ช่วงที่เข้าครอบครองต่อเนื่องมาแต่เมื่อมีการยื่นฟ้องหรือมีการแจ้งความกันแล้วศาลก็ที่จะไม่นับระยะเวลาเหล่านี้รวมเข้าในระยะเวลาการแจ้งการครอบครองนะฮะรวมเข้าถึงอายุในการนับแย่งการครอบครอง10 ปีตรงนี้จะถูกหยุดลงเมื่อมีการยื่นฟ้องหรือเมื่อมีการแจ้งความจะถือว่าเป็นการครอบครองไม่สงบนะฮะเพราะถือเริ่มว่ามีการแย่งชิงกันแล้ว ทีนี้ในส่วนของการที่จะมีการบุกรุกกันนะฮะในช่วงที่เข้าต่างฝ่ายต่างเข้ายึดถือตรงนี้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการเข้าแจ้งความ ซึ่งข้อหาบุกรุกตามมาตรา362นะฮะเขาจะบอกว่า ผู้ใดเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเพื่อถือการครอบครองหรือกระทำการใดอันเป็นการรบกวนการครอบครองต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทตรงนี้เป็นข้อหาบุกรุก ในส่วนของการที่ว่าที่ดินยังไม่แน่ว่าเป็นของใครมีการครอบครองต่อเนื่องมานะฮะอยู่ๆจะไปแจ้งจับเขาบุกรุกไม่ได้ถึงคุณมีนส.3ก็ช่างมีโฉนดก็ช่างแต่เขาอยู่มานานแล้วนะฮะจะไปแจ้งว่าเขาบุกรุกไม่ได้เพราะขาดเจตนา คนที่จะมีความผิดฐานบุกรุกนั่นคือจะต้องยอมรับในสิทธิ์ของเจ้าของที่ดินก่อนแล้วคุณถึงเข้าไปรบกวนคุณถึงเข้าไปแย่งแต่ถ้าเขาเชื่อโดยสุจริตว่าเป็นของเขาครอบครองมานานจนได้สิทธิ์โดยปรปักษ์ครอบครองมานานจนแย่งการครอบครองได้แล้วการที่จะไปแจ้งจับฐานบุกรุกจะไม่มีความผิดตามมาตรา362ตรงนี้เลยแต่ในส่วนข้อหาทำให้เสียทรัพย์การที่เราเข้าไปในที่ของเขาจริงล่ะถ้าก่อนหน้านี้ไม่มีเสาไม่มีรั้วไม่มีต้นไม้ แต่การที่เราไปรื้อเสารื้อรั้วแล้ววางไว้ที่เดิมโดยทรัพย์เขาไม่ได้เสียหายตรงนี้จะไม่ถือว่ามีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์แต่ถ้ากรณีเข้าต้นไม้ไปปลูกแล้วคุณไปรื้อไปถอนมันไม่มีสิทธิ์ทำนะฮะตรงนี้เสี่ยงที่เขาจะฟ้องคดีอาญาเข้ามาได้เพราะว่าการที่ทำให้เสียทรัพย์เขาไม่ดูนะว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินเขาไม่ดูว่าใครเข้ามาบุกรุกใครตรงนี้นะฮะแต่ดูว่าคุณไปทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายไหมนะฮะทำให้เสื่อมค่าทำลายซึ่งมาตรา358ระบุไว้ว่าผู้ใดทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่าหรือไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทเขาไม่มองนะว่าที่ดินเป็นของใครแต่การที่คุณเข้าไปในที่ดินไปฟันต้นไม้ไปรื้อถอนนะฮะหรือไปทำเสาเขาให้แตกหักเหล่านี้จะมีความผิดฐานนี้มันคนละเรื่องกันให้ระวังให้ดีนะฮะแต่ถ้ากรณีว่าเสาไม่เคยมีรั้วไม่เคยมีอยู่ๆมาสร้างในระหว่างแย่งชิงคุณรื้อขึ้นมาแล้ววางเก็บไว้ให้เขาให้ครบไม่ให้รั้วเขาหักไม่ให้รั้วเขาเสียหายตรงนี้จะไม่มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นะฮะเพราะว่าโดยปกติการฟ้องแย่งชิงกัน ย่อมมีการที่จะใช้หลักกฎหมายในการบีบอีกฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะกรณีฟ้องแย่งปรปักษ์กันอีกฝ่ายหนึ่งเปิดคดีอาญาเข้ามาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์เอาคุกบีบคอให้เรายอมยกที่ดินให้เลยบางคนถึงขนาดว่ากลัวมากบอกเฮ้ยกูไม่เอาละยกที่ดินให้แล้วมันก็ถือเป็นเทคนิคนะฮะของทนายที่ใช้ คุกบีบเลยนะฮะเพื่อให้ยอมแพ้คดีเกิดขึ้นได้ฉะนั้นการที่จะไปพังทรัพย์สินเขาไปลื้อต้นไม้เขาระวังให้ดีคดีเป็นต่ออาจจะแป๊กได้ทันทีเหมือนกัน ในเรื่องนี้มีฎีกานะฮะกำหนดไว้ เป็นฎีกาที่ 1152/2510 ผู้เสียหายและจำเลยมีที่ดินติดต่อกันที่ดินพิพาทอยู่ระหว่างที่ดินสองแปลงนี้แต่หลักหมุดเขตสูญหายไปทั้งสองฝ่ายต่างโต้เถียงกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทและไม่สามารถชี้ชัดลงไปได้ว่าที่ดินพิพาทเป็นของใครเพียงแต่รับว่าเสาลวดหนามเป็นของผู้เสียหายผู้เสียหายได้ปลูกต้นกกไว้ด้วยเมื่อจำเลยรื้อลวดหนามขุดทำลายปลูกมะพร้าวทั้งได้ถอนต้นกกในที่พิพาทออกทั้งหมดการกระทำของจำเลยจึงเป็นการทำให้เสียทรัพย์ทำให้เสื่อมค่าหรือไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นจำเลยย่อมมีความผิดตามมาตรา358เห็นไหมในการแย่งชิงแนวเขตที่ดินกันมันแย่งได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำลายทรัพย์สินเขานะฮะแต่ส่วนเรื่องการบุกรุกนะฮะก็มีฎีกาด้วยเดี๋ยวมาดูฎีกาอีกฎีกาหนึ่ง ฎีกาที่ 1367/2556 การที่จำเลยจะมีความผิดฐานบุกรุกตามฟ้องได้จะต้องปรากฏได้ว่าจำเลยมีเจตนาที่จะเข้าไปในที่ดินพิพาทเพื่อแย่งการครอบครองที่ดินพิพาทจากผู้ร้องทั้งที่จำเลยทราบดีอยู่แล้วว่าผู้ร้องมีสิทธิ์ดีกว่าตนแต่เมื่อพิเคราะห์พฤติการของจำเลยที่มีการโต้แย้งสิทธิ์ของนายสมนึกและผู้ร้องในที่ดินพิพาทโดยกล่าวอ้างถึงสิทธิ์ของตนในที่ดินพิพาทและท้าทายให้ไปฟ้องศาลตลอดมา ประกอบกับข้อเท็จจริงที่ได้ความว่าผู้ร้องกับจำเลยเป็นญาติกันทั้งจำเลยยังเป็นทายาทคนหนึ่งของจอซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินพิพาทมาแต่เดิมด้วยเห็นว่าจำเลยอาจเข้าใจโดยสุจริตว่าช่วงเวลาเกิดเหตุยังอยู่ในช่วงโต้แย้งสิทธิ์ในที่ดินพิพาทกันอยู่และจำเลยมีสิทธิ์ในที่ดินพิพาทดีกว่าผู้ร้องก็เป็นได้พยานหลักฐานของโจทก์จึงมีข้อน่าสงสัยตามสมควรว่าจำเลยมีเจตนาบุกรุกที่ดินพิพาทหรือไม่ นั่นก็คือถ้ายังมีการต่อสู้เรื่องการเป็นเจ้าของใครมีสิทธิดีกว่ากันจะไม่มีความผิดฐานบุกรุกแต่ในขณะเดียวกันทรัพย์สินซึ่งเขาปลูกอยู่ในที่ดินคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำลายเพราะไปแตะเมื่อไหร่ปั๊บอาจจะถือว่ามีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ซึ่งถ้าเขาเปิดคดีอาญาเข้ามาจากคดีที่เป็นต่อบอกเฮ้ยกลัวติดคุกไม่เอาแล้วสุดท้ายยอมแพ้ยกที่ดินให้เขาก็เยอะเหมือนกันตรงนี้ทนายใช้เทคนิคตัวนี้ในการบีบกันในชั้นศาลเยอะแล้วดังนั้นถ้าเกิดข้อโต้แย้งระวังให้ดีอย่าไปพังทรัพย์สินใครนะครับ